Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A.
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก็ จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
มาถึงเชียงใหม่แล้วครับ เรามาถึงก็มืดแล้ว
ก็เราก็เลยหาที่พักในราวๆราคาเจ็ดร้อยตามราคาที่เราเปิดกล่องก็ได้
ดูดูได้ไหมครับ อุ้ยเพราะเพราะ เห็นเขามีห้องพิเศษเจ็ดร้อยไม่รู้มันจะใหญ่กว่านี้เปล่าวะ
อันนี้คือห้องธรรมดา
หกร้อยห้องใหญ่ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่เปิดหมวกจะได้ มีตังค์กลับบ้านไม่งั้นกลับกรุงเทพไม่รู้จะถึงไหมเนี่ยค่าแกงถึงเปล่าไม่รู้
เราก็ได้ที่พักกัน
คืนนี้ก็เลยต้องพักผ่อนนอนหลับนะครับเพราะว่าผมเหนื่อยมาก แต่ว่า พี่แชมป์นะครับแอบออกไปเที่ยวกับตากล้อง Where you from?
Canada.
Oh, nice to meet you.
Where are you from?
Bangkok.
Bangkok. You? Bangkok?
Yeah.
Yeah, I'm Bangkok. Very nice to meet you.
ผมก็เข้าที่พักครับแต่คนอื่นไม่รู้ไปไหนผมก็อยู่ในห้องคนเดียว
โทษนะครับโทษนะครับ หอสมุดไปทางไหนครับ หอสมุด
หอสมุดกลางเหรอคะ
ครับ
หอสมุดกลางไป ไป ไปทางนู่นค่ะไปทางด้าน
ย้อนกลับไปใช่ไหมครับ
มึงนำไปหอสมุดกลาง
ไม่เป็นไรบอกบอกทางก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ทางมันกลับรถมัน
ก็ผมก็พักผ่อนนะครับนอนหลับรักษาสุขภาพ
Yeah, can you hear
Oh, can't you hear that? Let me hear you play now. I want you to know that I am the man who fights for the right, not for the wrong. Going there and going there, talking this and talking that. Soon you will find out the man I'm supposed to be.
นอนคนเดียวครับสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ ออกไปใช้ชีวิต ยามราตรีขยี้ยามเช้า
ตอนนี้ฝนตกลมแรงมากแล้วก็มีคนบางคนพลาด เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อย พอดีเมื่อคืนพี่ชายเราพี่จุ๋ยบอกว่ามีคลื่นวิทยุอยู่แถวที่พักเราพอดี เราก็เลย รอฝนซาซานิดนึง หาอาหารอะไรแถวที่พักกินแล้วเราก็ไปส่งซีดีของเราทำภารกิจของเรา
ประมาณบ่ายโมงแล้วครับ เราถึงจะออกจากที่พักได้
ไปส่งซีดีที่คลื่นวิทยุชื่อว่า
ร้อยเจ็ด นิมมานสเตชัน
เป็นคลื่นวิทยุอินดี้ของเชียงใหม่ นี่ไง นิมมานสเตชัน ร้อยเจ็ด
ก็ความรู้สึกแรกที่ ไปขึ้นวิทยุก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ครับ
เป็นห้องส่งคล้ายๆที่กรุงเทพห้องกระจกก็มองเข้าไปก็เห็นดีเจเขาจัดรายการอยู่ เอาซีดีมาส่งเพลงนะครับเป็นศิลปินที่ทำดนตรีเองแล้วก็
หลังจากเข้าไปก็เจอพี่ผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งครับก็ต้อนรับเราอย่างเราอย่างดีใจดีมากเลยครับพี่ที่นั่น
อันนี้เป็นศิลปินจากเชียงใหม่หรือที่ไหนเอ่ย
จากกรุงเทพแต่ว่าทำกันเองไม่มีค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เดินทางไปส่งตามแต่ละจังหวัด
คือ
ที่นี่เปิดเพลงไวรุ่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ทั่วไปแต่จะเน้นเป็น อินดี้ แต่คือไม่จำกัดว่าจะเป็นอินดี้ของที่ไหน แต่เราจะเน้นของอินดี้เชียงใหม่ก่อน เพราะเราอยากส่งเสริมในส่วนของคนเชียงใหม่ แต่สำหรับทั่วไปทั้งภาคภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางก็เปิดนะ
เขารู้ว่าเรามาจากที่อื่นแล้วเรามาหาที่คลื่นเขาเขารู้สึกว่า เออ น้องพวกนี้คือน้องเขาตั้งใจ
ขอให้ตีชาร์จเร็วๆนะ
ครับผม
ถ้าตีชาร์จอย่าลืมมาเยี่ยมสถานี
มาอีกแน่นอน ผมว่าดีนะเป็นทำให้นักดนตรีที่นี่มี ช่องทางปล่อยของ ดนตรีที่นี่ถึงเจริญเติบโตได้รวดเร็ว เพราะว่า นักดนตรีมีที่ที่จะ ทำงานและมีที่ระบาย ถ้าทุกจังหวัด มีสถานีวิทยุชุมชนที่รองรับ ความคิดไอเดียใหม่ๆ ของคนรุ่นใหม่ในจังหวัด ผมเชื่อว่านักดนตรีก็คงไม่เดินทางออกจากจังหวัดตัวเองเข้าเมือง หลังจากที่เราไปส่งเพลงที่สถานีเสร็จเราก็ไปวัดที่อยู่ในเมือง
ก็อยากจะไปแหล่งประวัติศาสตร์ของที่เนี่ยว่ามีอะไรบ้าง เราก็ไม่ได้มีค่ารถค่าลาอะไรมากมายครับ เราก็เลย ถามคนแถวนั้น ซึ่งคนแถวนั้นก็แนะนำว่า
วัดสวยวัดหนึ่งที่อยู่ในเมืองชื่อว่าวัดอุโมงค์ครับ ซึ่งวัยรุ่นที่นี่บางคนเขาก็บอกว่าเขาผ่านหน้าวัดนี้มาเป็นร้อยๆรอบแล้ว แต่เขายังไม่เคยเข้าไปดูในวัดเลย
I'm a man. I still am. I'm a man. I still am.
Well, it's been a long time, long time now since I've seen you smile, and I'll gamble away my fright, and I'll gamble away my time, and in a year or a year or so, this will slip into the sea. But it's been a long time, long time now since I've seen you smile.
เราจะเล่าประวัติของ
อ้าว ของวัดถ้ำอุโมงค์ นะครับ พระเจ้ามังรายเนี่ยได้สร้างวันนี้ขึ้นมา พอหลังจากที่ท่านสวรรคต ก็ไม่มีใครมาทำนุบำรุงต่อเลย
อืม
จนมีอยู่ในยุคของ
ของพระเจ้ากลือนา
อ่า
มาถึงยุคของพระเจ้ากลือนา ก็ทรงมีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระมหาเถรจันทร์
เอาเหรอพระมหาเถรจันทร์เหรอ
ใช่ หลังจากนั้นพระเจ้ากลือนา จึง ทรงสร้างถ้ำเป็นอุโมงค์ขึ้นมา
ก็ต้องเป็นชื่อ
อุโมงค์เถรจันทร์
จันทร์
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีครับ
เก่าแก่มาก
ยอด
เข้าไปนี่รู้สึกเหมือนมีความ มีอุณหภูมิที่แบบ อยู่มานานนะ เก่าแก่
ดูดิ
พอเราเดินเข้าไปก็รู้สึกว่า สวยงามมากและสงบมาก
เสียงมันพุ่งนะ
ใช่ อืม อืมพูดเลย อะไร เหมือนหลายชั้นเลยนะไม่รู้ว่าแบบมาพร้อมกันหรือเปล่า
ใช่ น่าจะทำขึ้นมาเรื่อยๆนะ ล่าสุด
แต่ว่าแบบว่ามันชวนให้มองนานๆนะ ว่าแบบเป็นลายอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่อาจารย์ศิลป์บอก
อืม
ชีวิตสั้นศิลปะกินยาว เพดานและฝาผนังของถ้ำอุโมงค์ก็จะมีผลงานภาพวาดของช่างไทยและจีนไว้ทั่วทั้งอุโมงค์
นี่มันเหมือนแบบเหมือนมีพายุเหมือนมีอะไรนะถล่มเหมือนอะไรอย่างนี้ไปเลย
เฉามาก มีคำเขียนไว้ทุกตลอดเลยนะแต่ว่า
อันนี้ใหม่หรือเก่า
อันนี้ใหม่แล้วล่ะมีมีอะไรเนี่ยมีรักมีอะไร อันนี้น่าจะใหม่แล้ว
นี่เขามารักกันทำไมทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
มารักกันในนี้ครับ
มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือสิ่งวัตถุโบราณที่มีอยู่ในวัดที่มีความขลังอะทำไมมีไปมีชื่อคนที่ไม่สมควรไปอยู่ตรงนั้นอะไม่เหมาะสมเลยครับรู้สึกว่าไปบดบังเขาทำไมปากกาอะไรเงี้ยเป็นชื่อคู่รักบ้างเป็นรูปหัวใจก็ถ้าเกิดอยากจะขีดเขียนก็ ซื้อกระดาษมาเขียนเองครับ
ไม่น่าเชื่อว่าที่วัดนี้ก็จะมีวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายเยอะเหมือนกันนะครับพี่แชมป์เราก็เลยคึกคืนเป็นพิเศษก็ไปเดินแซะแซะวัยรุ่นทำบุญนะครับทำเป็นเนียนนะครับก็ตามสไตล์ครับ
Stop your messing around.
แล้วก็ทันสมัยนะครับมี Facebook นะครับก่อนที่เราจะมาเชียงใหม่
มีน้องๆนะครับที่เคยคุยกันไว้เคยบอกว่าถ้าพี่สองคนมาที่นี่มีที่ให้เล่นนะครับ
เพราะว่าเขาอยากดูเราเล่นกันสดๆนะครับ เราก็เลยมาถึงเชียงใหม่แล้วเราก็ติดต่อหาน้องเขานะครับ แล้วน้องเขาก็แนะนำ
เป็นร้านสบายๆเป็นร้านเล็กๆที่อยู่รวมกันกับร้านเล็กๆด้วยกัน
ชื่อว่าร้านบาลีไฮ
I'm a man. I spell M. I'm a man. I spell M.
บริหาร ก็ได้โปรโมท พวกเราไปในตัวนะครับ ครับ ประมาณสี่ทุ่ม ตอนนี้เราก็จะเอาเข้าไป sound check ก่อน
ใช่เข้าไปเซตเครื่องกันก่อนเราใช้เวลาพอสมควรครับ
ฉันก็รู้ฉันทำฉันทำทุกทุกอย่างเธอก็จากไป ฉันก็รู้ฉันทำฉันทำทุกทุกทาง เธอก็ทิ้งไป
แปลกใจนิดหน่อยเพราะว่าเพลงที่เราที่เขาเคยได้ฟังนะครับก็จะเป็นเพลงเบาๆแบบ แต่เราเล่นแบบ เราก็ไปเล่นบ้าบออะไรเงี้ยครับ
คนที่นี่รู้สึก สนใจในการเล่นรู้สึกใส่ใจในรายละเอียดของพวกเรามากเขาตั้งใจที่จะดูวิธีการที่เราเล่นเพราะว่าเขาไม่ได้คาดหวังที่เราจะเล่นมาแบบนี้
เราคิดว่าเราเลือกเมืองที่มาไม่ผิดนะครับเพราะว่าคิดว่าเชียงใหม่นี่คนที่นี่เขา เปิดรับอะไรใหม่ๆนะครับเหมือนกับเชียงใหม่นะครับ หลังจากที่เราเล่นที่บาลีไฮเสร็จนะครับ พี่แชมป์ก็ชวนผมไปตะเวนราตรี
โดยส่วนตัวของผมแล้วก็ไม่ได้ชอบเที่ยวท่องราตรีอะไรมากนัก เพราะว่า เป็นคนที่ ตื่นเช้าแล้วก็นอนเร็ว
ก็ไปกันแล้ว ผมก็ไม่อยากจะไปเลยครับแต่ พี่แชมป์ก็เรียกร้องตากล้องก็เรียกร้องผมก็ไปไปไปกับเขาหน่อยก็ได้ผมก็เหนื่อยผมก็อยากกลับมาพักผ่อนนะครับแต่ว่าพี่แชมป์เขาก็ลากผมไปไปนี่ต้องเข้าไปตรงนี้
<laughs>